คนยุคใหม่ขุดบิตคอยน์ด้วยคอม แต่คนยุคก่อนกดบิตคอยน์ด้วยมือ เครื่องคิดเงินโบราณจากแบรนด์ National Card Register ใช้ในประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อเกือบ 100 ปี สกุลเงินที่เห็นเรียกว่ากิลเดนซึ่งเลิกใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2002 ทุกครั้งที่กดคันโยก ตัวเลขจะหมุนขึ้น ไม่มีไฟ ไม่มีจอ มีแต่ฝีมือของช่างเครื่องยุคแรกของโลกธุรกิจ เสียงเหล็กกับเสียงไม้เก่ากระทบกันมันจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้าน เสียงที่ได้ยินจะไม่ซ้ำใคร และไม่มีวันโหลดออกจากโลกออนไลน์ได้ อย่าลืมตามไปชมสมบัติและของหายากอีกมากมาย ตามเส้นทางการผจญภัยของเราที่หน้าโปรไฟล์ ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า